โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนต้น ป.1 ถึงป.3 โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ตามเป้าหมายที่ 1.1 มหาวิทยาลัยมีความเป็นเลิศในการสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ด้วยการบูรณาการองค์ความรู้สู่นวัตกรรม เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ ชุมชนและท้องถิ่นได้รับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการศึกษา ภาษาไทยถือเป็นเครื่องมือการสื่อสารที่สำคัญ การเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักเรียนไทยต้องอาศัยทักษะพื้นฐานด้านภาษาที่ดี จึงจะทำให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างยั่งยืนและมีความสุขในสังคม สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาการอ่าน การเขียนของนักเรียนในพื้นที่บริการ จึงได้ดำเนินโครงการนี้ขึ้นมา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยมุ่งพัฒนาครูผู้สอน นักเรียน รวมทั้งนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ขอบคุณมหาวิทยาลัยนะครับที่ให้ความไว้วางใจสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับในการตอบโจทย์ในการผลิตพัฒนาครูอย่างมืออาชีพนะครับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่เป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษา ข้อแรกก็คือพัฒนาครูในการที่จะสร้างนวัตกรรมด้านการอ่านการเขียนนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่2เราก็ให้คุณครูทดลองใช้ว่าสิ่งที่สร้างเกิดประโยชน์กับนักเรียนจริงหรือไม่ ข้อที่3ก็คือเราก็ประเมินผลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อการจัดการเรียนการสอนหรือไม่ กลุ่มโรงเรียนนะครับที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่10โรงเรียน ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการท่านครูกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับที่เห็นความสำคัญมีผู้เข้าร่วมโครงการนะครับเป็นครูทั้งหมด24คนนะครับนักเรียน200คนสำนักหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3จะได้ความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนวัตกรรมเกี่ยวกับการอ่านการเขียนนะครับที่ถือว่าเป็นต้นความรู้ที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดการรักในวิชาภาษาไทยทั้ง10โรงเรียนนะครับก็จะเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ด้านภาษาไทยนะครับในการที่จะตอบโจทย์ส่งเสริมพัฒนาความเป็นครูมืออาชีพนะครับให้เข้ากับศตวรรษที่ 21 ในโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.นิรุตถึงนาคนะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามผมในนามของ สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นอดีตคณบดีคณะครุศาสตร์นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณคณะครูนะครับท่านผู้อำนวยการทั้ง10โรงเรียนนะครับบุคลากรของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการจัดทำโครงการครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ ขอกราบขอบพระคุณครับ
โรงเรียนเมืองวาปีปทุม ตั้งอยู่เลขที่ 68 หมู่ที่ 25 ถนนมหาปรีชาวงศ์ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มหาสารคามเขต 2 โรงเรียนเมืองวาปีปทุม เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนายณัฐพล คำหานพล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอน 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 1,743 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 87 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 4 คน ครูผู้สอน 63 คน ครูอัตราจ้าง 9 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 11 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวน 1,453 คน ครูชั้นประถมศึกษามีจำนวน 76 คน
ทางโรงเรียนเมืองวาปีปทุม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการนี้ โดยทีมบริหารมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ขับเคลื่อนในการดำเนินงาน โดยให้ความสำคัญเริ่มจากการปรึกษา วางแผน สนับสนุนงบประมาณในทุกๆด้าน มีการนิเทศติดตาม กำกับติดตามสร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูผู้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ จนส่งผลให้โรงเรียนเมืองวาปีปทุม เป็นที่ได้รับการยอมรับ และได้รับความไว้วางใจจากชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยดีตลอดมา ในนามของโรงเรียนเมืองวาปีปทุม ขอขอบพระคุณ โครงการดีๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ที่มีส่วนผลักดันให้โรงเรียนเมืองวาปีปทุม มีการยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ขอบคุณค่ะ
ทางคุณครูได้มีการนำเทคนิคจากที่ได้ไปอบรมมา มีการสร้างสื่อนวัตกรรม การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียน และเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขค่ะ และผลที่ได้รับก็คือเด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน และมีการต่อยอดโดยที่ส่งผลไปถึงการสอบระดับผล RT ได้ผลสูงในระดับประเทศค่ะ
ดิฉันนะคะก็ได้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้ร่วมเข้าโครงการนี้นะคะเพราะว่าเนื่องจากจะได้พัฒนาในด้านสื่อแล้วยังได้พัฒนาในด้านเรื่องการสอนพัฒนาในเรื่องแผนที่ทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะพอเข้ามาในการจัดการเรียนการสอนทำให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเด็กๆนะคะมีความกระตือรือร้นมีความที่จะสนใจนะคะที่จะเรียนรู้มีความสุขในด้านการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ในการอบรมครั้งนั้น เราได้พัฒนาในการใช้สื่อ แล้วก็ใช้เทคนิคในการจัดการเรียนการสอน เป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่นะคะได้รับความรู้ที่แปลกใหม่ แล้วก็ได้นำกลับมาใช้กับนักเรียนในห้องเรียน นักเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขในการเรียน เทคนิคที่ได้รับมามีอย่างหลากหลายนะคะ เช่นเทคนิคโต๊ะกลม เทคนิคกลุ่มสัมพันธ์ ได้รู้ความรู้แล้วก็มีความสุข เป็นนวัตกรรมที่ดี มีความเป็นเลิศ เมื่อใช้แล้วเรามีการวัดผลประเมินผลด้วยค่ะ ในด้านความรู้นักเรียนสามารถที่จะทำข้อสอบหรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะสามารถจำกิจกรรมที่นำมาสอนและจำความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ผมรู้สึกสนุกได้ความรู้ เพราะว่าผมสนุกตรงที่ว่าได้จับฉลากครับ
หนูสนุกตรงที่ได้ความรู้สนุกตรงที่ได้แบ่งกลุ่มแล้วก็จับฉลากค่ะ
ผมนำความรู้ไปใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันครับ
โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 3 ถนนกฤษมานิต ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลาง มีนายจักริด อนุฤทธิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 886 คน โดยมีนักเรียนระดับชั้นประถมวัยจำนวน 201 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 685 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 46 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 3 คน ครูผู้สอน 34 คน ครูอัตราจ้าง 5 คน บุคลากรทางการศึกษา 4 คน
โรงเรียนเราก็จะส่งคุณครูทุกคนนะครับในสายชั้นที่สอนเกี่ยวกับในด้านของภาษาไทยเขารับการอบรม และก็มีการสนับสนุนในด้านงบประมาณในเรื่องการจัดสื่อต่างๆที่จะเสริม ซึ่งมีหลายโรงเรียนนะครับที่เขามาเห็นบริบทของนวัตกรรมอะไรต่างๆที่ใช้กับนักเรียนนะครับที่เสริม ต่อการจัดการเรียนการสอน ถือว่าเป็นผลดีนะครับกับนักเรียนโรงเรียนเรามีความสนุกสนานในการเรียนครูก็สอนอย่างมีชีวิตชีวานะครับ มีสื่อใหม่ๆนำสื่อต่างๆมาใช้ในการสอนนักเรียน ซึ่งเกิดความสนใจของนักเรียนนะครับ เห็นแบบฝึกหัดแล้วก็อยากทำให้มันเสร็จ แบบฝึกหัดน้อยแต่ว่าอยากทำให้มากกว่าเดิม อยากถึงชั่วโมงภาษาไทยเร็วๆ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัย เป็นผลดีกับโรงเรียนเรามีแบบฝึกส่งไปให้เด็กลองทำที่บ้านอะไรต่างๆ ถือว่าเป็นประโยชน์มากนะครับ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ให้เราเข้าไปร่วมออกแบบหน่วยการเรียนรู้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนนะครับ ให้โอกาสเรานะครับได้เป็นโรงเรียนต้นแบบเป็นแม่ข่ายขยายผลสู่โรงเรียนต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยได้เติมเต็มให้เรานะครับ เราก็จะนำไปต่อยอดนะครับ ผลิตและพัฒนาให้กับน้องๆนักเรียนในรุ่นปีการศึกษาต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามอย่างสูงยิ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ครูได้แนวคิดในการผลิตสื่อและนวัตกรรมที่จะนำมาใช้ในการเรียนการสอนทางด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนที่เป็นหัวใจสำคัญในการวางรากฐานเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ในอนาคตของตัวเด็กด้วยค่ะน้องป.1 ก็คือจะเป็นรอยต่อของจากช่วงชั้นปฐมวัยจะยังไม่มีความพร้อมเท่าที่ควรนะคะพอได้ใช้นวัตกรรมนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กมีความกระตือรือร้นมีความสนุกสนานเด็กสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้จากนวัตกรรมตัวนี้นะคะใช้ได้จริงเพื่อพัฒนาทักษะในด้านการอ่านการเขียนเป็นไปในทางที่ดีขึ้นและน้องก็ยังมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ
ได้ความรู้ใหม่ๆ เทคนิคในการทำสื่อนวัตกรรมต่างๆ เพื่อที่จะมาสอนเด็ก ให้เด็กนักเรียนจำเนื้อหาสาระที่คุณครูสอนมากขึ้น สื่อก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียน เด็กๆเขาจะชอบที่เป็นตัวการ์ตูน ชอบที่อะไรที่มีสีสันนะคะทำให้เด็กมีความสนใจ แล้วก็สนุกสนานกับการอ่าน เด็กก็จะจดจำในเนื้อหาสาระที่เราป้อนให้เขาเข้าไปได้ค่ะ
ได้รับความรู้เริ่มต้นเลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์แผนค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ได้นำแผนเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนเรานะคะ ยังได้นำสื่อมาปรับใช้ให้เข้ากับบทเรียนผลที่เกิดนะคะ นักเรียนมีทักษะที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเรียนรู้ในห้องเรียน ทักษะการใช้ชีวิตนะคะนำสิ่งต่างๆมาบูรณาการนะคะ เช่น การทำสื่อที่เป็นเกี่ยวกับความรู้ของขวดน้ำอะค่ะ เราดื่มเสร็จแล้วเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดความรู้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อไปยังทักษะการวาดรูประบายสีศิลปะตกแต่งนะคะ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมค่ะ
แล้วทำให้หนูอ่านออกเขียนได้ค่ะ แล้วก็สามารถนำไปสอนเพื่อนๆที่กำลังเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็ เอาไปนำไปสอนน้องได้ค่ะ ได้ทำ กิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้ทำกับเพื่อนก็รู้สึกสนุกดีค่ะ พัฒนาด้านการเขียนแล้วก็การอ่านค่ะ ก็ทำให้เขียนได้เวลาเขียนตามคำบอกก็เขียนได้ถูกค่ะ
ชอบสื่ออันไหนมากที่สุดครับ
แม่กอกาครับ
แม่กอกาแล้วสื่อที่ถืออยู่ในมือคือสื่ออะไรครับ
ความหมายตรงกันข้ามครับ ความดีกับความชั่วครับ
อ๋อเป็นคำตรงกันข้ามใช่ไหมครับ
ครับ ทุกวิชาต้องใช้ภาษาไทยในการอ่านให้เข้าใจครับ
โรงเรียนบ้านกอกหนองผือ ตั้งอยู่เลขที่ 7 หมู่ 1 ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านกอกหนองผือ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก มีนายพิทักษ์พงษ์โสเพ็ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 รวมทั้งสิ้น 156 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 16 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ครูผู้สอน 13 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 1 คน
เราจะหานวัตกรรมเพื่อที่จะมาพัฒนาตรงนี้นะครับ ให้คณะครูที่ผ่านการอบรมมาขยายผลให้กับครูที่โรงเรียน มาดำเนินการจัดทำสื่อการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะจัดมวลประสบการณ์ให้กับนักเรียนในชั้นเรียนของตนเอง จากการประเมินผลโดยเบื้องต้นตอนนี้ก็เห็นความแตกต่าง เริ่มที่จะอ่านออกเขียนได้นะครับ เราจะนำนวัตกรรมตัวนี้นะครับไปต่อยอดของนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 นอกเหนือจากการอ่านออกเขียนได้แล้วก็ต้องอ่านคล่องแล้วก็เขียนคล่อง ครูมีความกระตือรือร้นเพื่อที่จะผลิตสื่อ นักเรียนก็ได้ร่วมกิจกรรมอย่างมีความสุข คณะครูนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกอกหนองผือ ขอขอบพระคุณไปยังสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ทางโรงเรียนของเราก็ยินดีที่จะเข้าร่วมทุกกิจกรรมทุกโครงการก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันก็ได้นำความรู้ที่ได้นะคะ มาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้ปรับใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ผลมากเลยค่ะ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับที่ดีมาก จะเห็นได้จากการทดสอบการอ่านเขียนในระดับศูนย์นะคะ รู้จักสะกดคำเพราะว่ามีสื่อนวัตกรรมใช้กับเด็กนักเรียนต่อยอดกับนักเรียน นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ดีมากค่ะ
ได้ทักษะนะคะการทำสื่อทักษะการนำเข้าชั้นเรียนนะคะให้สนุกสนานนักเรียนทุกคนก็มีความสุขค่ะที่ได้เรียนนะคะซึ่งหนูก็นำมาใช้ทั้งหมด 9 แผนการเรียนรู้นะคะซึ่งตัวนักเรียนเองนะคะก็มีความรู้และทักษะในการอ่านการเขียนเพิ่มมากขึ้นจากสื่อที่คุณครูได้พัฒนาขึ้นมานะคะสอบการอ่านคำพื้นฐานที่ผ่านมานะคะนักเรียนก็อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะผลลัพธ์นี้นะคะเป็นที่น่าพอใจค่ะสำหรับผู้บริหารคณะครูแล้วก็ผู้ปกครองเองนะคะก็ได้สื่อสารมาทางคุณครูอยู่ค่ะว่านักเรียนอ่านได้เขียนได้เพิ่มมากขึ้นจากนวัตกรรมที่คุณครูนำมาใช้ค่ะ
คุณครูที่ได้ไปอบรมก็ได้มีความรู้ในการจัดทำสื่อ เทคนิคการจัดการเรียนการสอน แล้วก็การจัดทำแผนการสอนคุณครูก็ได้นำมาใช้กับนักเรียนของเราทำให้นักเรียนของเรามีผลสัมฤทธิ์ที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็นักเรียนมีความสุขกับการเรียน สนุกกับการเรียนที่มีสื่อ แล้วก็เทคนิคที่น่าสนุกแล้วก็น่าสนใจนะคะ นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้พัฒนาการดีขึ้นนะคะ สามารถนำสิ่งที่คุณครูได้อบรมนะคะ มาถ่ายทอดต่อยอดกับคุณครูในระดับชั้นอื่น ๆ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่เราได้จากการอบรมนะคะมาใช้กับนักเรียนของเราด้วยค่ะ
วันนี้ผมได้เรียนแม่ตาตัวสะกดแม่กวงครับ ได้เล่นเกมปริศนาคำทายครับ ฝึกอ่านฝึกเขียนคำศัพท์ครับทำให้ผมอ่านออกเขียนได้ดีขึ้นครับ
วันนี้หนูได้เรียนเกี่ยวกับสระในภาษาไทย และหนูได้ เล่นเกมหมูกระทะ เรียนรู้เกี่ยวกับสระในภาษาไทยมากมาย หนูชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
จึงถือได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญที่ต้องดำเนินการภายใต้ความรับผิดชอบในการพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่น ซึ่งสอดรับกับยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในการพัฒนาครู คณาจารย์และบุคลากรให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาการและวิชาชีพ และมีการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สูงขึ้นได้ ในวันที่ 4 สิงหาคม 2565 สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ได้จัดกิจกรรมนำเสนอผลงาน การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น ป.1 ถึง ป.3 ผลงานเป็นที่ประจักษ์นวัตกรรมสามารถนำไปต่อยอดในระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 อีกทั้งสามารถเป็นโรงเรียนต้นแบบและโรงเรียนแม่ข่ายในปีการศึกษาต่อไป ในงานนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.นิรุตถึงนาค อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มาเป็นประธานเปิดงาน และมอบโล่เกียรติยศให้แก่3โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือก และมอบโล่เกียรติคุณให้แก่7โรงเรียนที่ได้รับคัดเลือก จากนั้นทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน และเยี่ยมชมนิทรรศการ พร้อมบูธจัดแสดงผลงาน สื่อนวัตกรรม เสร็จแล้วได้เปิดเวที PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนต้นแบบการนำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติที่ดี โดยมีผู้บริหารและตัวแทนคุณครูจาก3โรงเรียน ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ร่วมแลกเปลี่ยนถอดบทเรียน สุดท้ายเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับคุณครู ผู้ร่วมพัฒนานวัตกรรมด้านการอ่านการเขียน และทีมคณะกรรมการดำเนินโครงการ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยโท ดร.ณัฐชัยจันทชุม ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม